สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันระฟุลออภาคเหนือกองทัพภาคที่3าส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่18ถึง24มกราคม2564มีดังนี้ครับ สภาพอากาศโดยเฉลี่ย7วันที่ผ่านมาบริเวณภาคเหนือของไทยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดทางตอนบนของภาคโดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาและยอดดอยสำหรับการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือเฉลี่ยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่า PM 2.5ระหว่าง31-75ไมโครกรัมต่อลูกบา์เมตรค่า PM10 ระหว่าง74-121ไมโครกรัมต่อลูกบา์เมตรและค่า AQI 41-161คุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพในหลายพื้นที่สาเหตุจากสภาพอากาศปิดลมสงบนิ่งทำให้การ ะบอากาศยังไม่ดีโดยเฉพาะช่วงเช้าอากาศยกตัวได้ไม่ดีและการสะสมของฝุ่นละอองขนาดเล็กเพิ่มเติมจากการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรการเผาในที่โลง่งไฟป่าและไฟไหม้หญ้าบริเวณริมทางหลวง ส่วนจุดความร้อนสะสมในพื้นที่17จังหวัดภาคเหนือพบ2,310จุดอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์657จุดเขตสปก273จุดพื้นที่ป่าสงวน894จุดริมทาง14จุดพื้นที่การเกษตร346จุดพื้นที่ชุมชนและอื่นๆ126จุดสำหรับการปฏิบัติงานของกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่3ส่วนหน้าที่ผ่านมาพลโทอภิเชษฐ์สืสัต์แม่ทัพภาคที่3ในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ ภาคเหนือกองทัพภาคที่3ส่วนหน้าพร้อมด้วยรองแม่ทัพภาคที่3คผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค5ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หน่วยงานทหารในพื้นที่17จังหวัดภาคเหนือร่วมประชุมบูรณาการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันละฝุ่นละอองภาคเหนือและร่วมเปิดกิจกรรม ราชรัฐร่วมใจป้องกันไฟป่าคิกออฟ2,564เพื่อบูรณาการเตรียมความพร้อมจัดการและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในเขตพื้นที่17จังหวัดภาคเหนือและมอบหมายให้พันเอกเกรียงศักดิ์ปักคำไทยหัวหน้าส่วนปฏิบัติการกองประชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่3ส่วนหน้าร่วมจัดรายการผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พบประชาชนนสวทเชียงใหม่ FM 93.25เมกะเฮิร์ตซ์เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า PM 2.5 ในส่วนของกองทัพภาคที่3อีกทั้งให้พันเอกพงษ์ยุทธงามเกษมรองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่3ส่วนหน้าเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองนัสูสย์นบัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5จังหวัดเชียงใหม่สำหรับการปฏิบัติงานในพื้นที่ของกองหนวยการรักษาความมั่นคงภายใน17จังหวัดและชุดรณรงค์ตลอดสัปดาห์มีรายละเอียดดังนี้กองพลทหารราบที่7ได้เข้าหารือประสานข้อมูลและแผนการปฏิบบััติกกกสส่่่่่่ววนนนราชทททีีีีีเเยข้้องงใพืจะ ไฟป่าในพื้นที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลาพูนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่7ดำเนินโครงการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังโดยรับซื้อใบไม้อัดก้อนเพื่อส่งขายแปรรูปเพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงและได้ร่วมกับหน่วยงานราชการจัดรถบรรทุกน้ําดําเนินการฉีดพ่นละอองน้ําเพื่อลดฝุ่นละอองในพื้นที่ชุมชนอีกทั้งได้เข้าพื้นที่ร่วมกับส่วนราชการประชุมหาหรือเกี่ยวกับการป้องกันปัญหาไฟป,ป่าหมอกควันในพื้นที่ของเขตป่าสงวนโดยมีนายอำเภอปามะผ้าเป็นประธานณห,ห้องประชุมอำเภอปามะผ้า,าจังหวัดแม่ฮ่องสอนบนที่33 ร่วมกับสำนักงานโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยถึงเท่าและประชาชนทำแนวกันไฟในพื้นที่หมู่บ้านห้วยตึงเท่าอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่มลทนรบกที่38รณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการตระหนักรู้ถึงผลกระทบจากปัญหาไฟป่าและหมอกควันในรูปแบบแผ่นภาพสติ๊กเกอร์รถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่และหอกระจายเสียงในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านกอ้อมโดยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ทำการดับไฟป่าในสองอำเภอได้แก่อำเภองาและอำเภอเมืองจังหวัดลำปางกองอมโดยการรักษาคมั่นงภย จังหวัดพะเยาจัดโครงการชุมชนสัมพันธ์สร้างความตระหนักรู้ณชุมชนบ้านต๋อมในและชุมชนบ้านต๋อมดงบ้านสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาโดยทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าทำฝายกั้นน้ำและซ่อมทางเดินต้นน้ำปะปาภูเขากองนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตากร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตากทำการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศในพื้นที่ตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เทศบ,บาลนครเชียงใหม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันรวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5เจ้านี่คือเครื่องโรบอรทนะครับที่พ่นละอองน้ำระยะไกลช่วยบรรเทาในเขตพื้นที่เมืองได้อย่างดีครับ